สวัสดีครับท่านผู้ชมเรามากินก้ามปูใหญ่หามาแล้วนะ ใช่ไหม
ใช่ชมดู
หามันแล้วเนี่ย
ท่านผู้ชมดูเนี่ยก้ามปูใหญ่ เนี่ยเห็นไหม วันนี้ก็จะมากินก้ามปูให้ดูโคตรแซ่บหลาย
ตั้งเลยดี
เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่ ท่านผู้ชมจะด่าเหรอ
ท่านผู้ชมจะด่าให้
แล้วแกะยังไงอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวแม่แกะให้เดี๋ยว
อ่ะเพื่อนๆลูกจะมาทำกิจกรรมกินก้ามปู
กินกาปู
ใช่ไหมแม่
ใช่
ลูกจะไม่มีวันลืมกินก้ามปูนี่ใช่ไหมแม่
ใช่
แม่มักกินก้ามปูใช่ไหม
ใช่
ลูกก็เหมือนกัน
ไทเกอร์ก็มักใช่ไหม
ไม่ใช่ก็ลูก
เออลูก ก็มักใช่ไหม
ใช่
อืม อร่อยไหมก้ามปูอร่อยไหม
อร่อย ดูแม่แม่โง่ตั้งแต่นานมาอยู่นี่ เอาแกะดูแม่
ปู อืม
แต่เมื่อกี้หนูลูกแกะก็ไม่เห็นเลยแม่น่ะโง่ตั้งแต่นาน
คนจังหวัดเลย <coughs> เขาเรียกปูอะไรนะปูแร่ใช่ไหมน่ะ
ใช่
ปูแร่กล้ามใหญ่ๆ
ใช่
<coughs> กระดองใหญ่ๆใช่ไหม
อันนี้ต่อสู้ไม่ได้เพราะว่าหนักเกิน
กล้ามใหญ่มากเลย เหรอ
ใช่เพราะว่าป้องกันตัวเองตัวหนัก
โอ้มันหนักเกินเหรอ
อัน นี้หนีกินไม่ได้อันนี้หนีกินได้
อืม
อันนี้ก็ต่อสู้ได้อันนี้บางกล้าม
อืมอืมอืม
ป้องกันตัวเองใช่ไหมแม่
อืม ใช่ใช่เดี๋ยวแม่เอาให้
อันนี้เหมือนกันใช่ไหม
อืม
ตัวหนัก ตัวหนักเกิน
อืม
ตัวนี้กล้ามเล็กตอนยังต่อสู้ได้เลย
อืม
แม่ครับมีคนเอากล้ามปูใหญ่ไป
อ่ะ
คือยายเราใช่ไหม
แม่มันหลุดอยู่ในหม้อลูก กล้าม ขามันหลุดอยู่ในหม้อแล้วลูก
โอเค แล้วยายอยู่บ้านกับฟิลใช่ไหม
ยายอยู่บ้านกับฟิว
ใช่ พ่อน่ะอยู่ในเฮียนใช่ไหม
อยู่ในเฮียน
ของลูก
อยู่ในเฮียนแปลว่าอยู่ในห้อง
ใช่
อยู่ในบอล
อยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้าน <laughs> นี่ครับ
เดี๋ยวแม่เอาให้อยู่
ได้ใช้ทำท่าให้ท่านผู้ชมดู จะให้ดูนะท่านผู้ชมนี่ ทำท่าบีบู ท่าน ผู้ชมทักทายเราหน่อย ท่านผู้ชมกดติดตามกด
กูสับตะกอยตัวสด
ซับสไครต์ให้ด้วยนะครับกดเลยกดเลย
ใครที่ใครเอา มาต่างพ่อเนี่ย
ไม่รอเลย
ดู
ท่านผู้ชมดูก้ามปูใหญ่ ข้างแม่ครับ จะให้ดู ข้างนี้โดนมีคนกับจับไปใช่ไหมเพราะว่าก้ามปูใหญ่ก็เลยจับไปใช่ไหม
อืม
ก้ามปูใหญ่หลายใช่ไหม ตัวนี้ยังก้ามปูใหญ่ เล็กนิดเดียวอุ้ยกระจอกจังเนาะ ตัวมันยังใหญ่เลย ใช่ไหมแม่
ใช่
มีใคร
ตอนนี้น้องไทเกอร์อยู่ไหนนะบอกท่านผู้ชมหน่อย
อยู่สวนยาง
ส่วน
เราอยู่สวนยางใช่ไหมแม่
ใช่อันนี้กามปูเนื้อกามปู
ครับก้ามปู ดูนะจิ้มแสบๆเลย กดแซ่บไล่ใช่ไหม
ใช่
แม่ ใครจะกินใครจะ ถ้าผู้ชมจะถ้าผู้ชมน่ะอยากกินน่ะก็กดคอมเมนต์ให้เราด้วยนะครับ กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับอย่าหัวเราะเร็วพ่อเอ้ย ครับอันนี้ตัวแม่
แล้วอันเนี้ย
ตัวผู้จะโตใหญ่ๆใช่ไหม
เอิ กมันจะเล็ก
ใช่แล้วตัวผู้มันจะโตใหญ่ๆ
จับตรงนี้จับตรงนี้จับตรงนี้
ตัวผู้มันจะใหญ่ๆใช่ไหม
เอิกมันจะเล็กเอิกมันจะเล็กเอาดูให้กล้องดูให้กล้องดู
แม่ก็เล่าอยู่เลยเอิกน้อย
ให้กล้องดูใกล้ๆ
เอิกตัวก้อย
ดูไม่ได้เพราะว่ามัน
มันย้อยเหรอ
น้อย
ฮะ
เอวจะออกไข่
โอ้เอวที่ไหนมันจะออกไข่ได้
ท้องมันจะออกไข่
ใช่
แม่ครับ
ครับ เงียนนี่ก่อน
ยิน ครับ
เงียนนี่ไปท่าเด้อ เงียนไปท่าแม่ก่อนเดี๋ยวแม่ใส่ให้
โอ้ยพึ่งค่ะค่ะ
แม่ครับ
ครับ
ห้ามระวังกล้ามอันแบบอันแหลมๆหยักๆแบบนี้ด้วยนะโคตรคมเลยนะ
มาคมตี
น้ำแข็งใสยังทำลูกเจ็บเลยดู
มีดบาดมือเมื่อเช้านี่ตี
ใช่
เอานี่เอา นี่
อย่าลืมแกะอันนี้ให้พ่อมนะแม่
กินปูนะก่อนกินปู อ่ะ
แม่ เอ้านี่ดูก้ามใหญ่ๆสุดๆเลยใช่ไหม
ใช่
ทอดมาใหม่ๆเนื้อขุดอร่อย
ต้ มมาใหม่ๆ
เนื้อน่ะขุดเนื้อจะเป็นสีดำแล้ว
ในจะเป็นสีขาว
ในมันเป็นสีไม่ใช่ในนี้มันจะเป็นสีขาวแล้วข้างนอกมันจะเป็นสีดำ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แม่
แล้วก็ข้างนอกมันจะเป็นสียูบูยูบูหน่อย
อร่อย อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมาก จะกินแล้วแม่
เดี๋ยวแม่เอาให้
บีนี่ต้องกินยังน้อยสิตีนี่ก็เลยก็
นี่ เออ
จะบอกท่านผู้ชมด้วย ไปอยู่ตรงนั้นก่อนนะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เห็น อยู่ตรงนี้ ท่านผู้ชมดูกล้าม ในทางนอกนะมันจะเป็นสีดำนะครับท่านผู้ชม แล้วทางในมันนะ จะเป็นสีขาวใช่ไหมแม่
ใช่ใช่
ดูในนี้มันก็จะมี เนื้อนุ่มนุ่มๆอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอันเล็กๆใช่ไหม
เออมานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้กล้องไม่เห็น ท่านผู้ชมไม่เห็น ท่านผู้ชมไม่เห็นไทเกอร์เห็นใช่ไหม
เห็น ใช่บุ้งนี่มีอยู่ ท่านผู้ชมดูเนี่ยอยู่ใกล้ๆตรงนี้ก็เห็นแล้ว แม่ครับเห็นไหม
ไทเกอร์นั่งหน้ากล้องเลยเหรอ กินแล้วต้องทำไง กินแล้วต้อง
แบ่งฟัน
นะ
ขอบคุณครับแม่อย่าลืมแกะตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับกินตรงนั้นก่อน
กับแกะตรงนี้
กินตรงนั้นก่อน
ตรงนี้เหมือนกัน ครับขอไปกินปูให้เรียบร้อยกันนะ กด ปิดโทรศัพท์ก่อนนะใช่ไหม
ครับ
ปิดโทรศัพท์ก่อนมาคุยใหม่ใช่ไหม
ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ